เราจะสอนใครสักคนคนหนึ่งเนี่ยนะ เราต้องได้ใจเขาก่อน นะ เหมือนที่ครูบาบอกว่าระหว่างความถูกต้อง กับมิตรภาพจะเลือกอะไร จะเลือกอะไรเป็นที่ตั้งเป็นอะไรที่จะเลือกอะไรก่อนเพื่อน อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะระหว่างความถูกต้องกับมิตรภาพ นะ หากเราเลือกความถูกต้องเราจะเสียมิตรภาพ และเราจะไม่มีโอกาส นะที่จะบอกความถูกต้องให้กับคนคนนั้น แต่ถ้าเราเลือกมิตรภาพ ผิดถูกช่างมันก่อน เหมือนลูกเราอะ จะผิดจะถูกช่างก่อน นะแล้วค่อยสอนเอาทีหลัง ถ้าเราเลือกมิตรภาพเรายังมีโอกาสที่จะบอกชี้ทางที่มันถูกต้องให้กับเขาคนนั้น นะ ถ้าเลือกถูกต้องซึ่งครูบาเคยเลือกแล้ว นะอย่างพระองค์หนึ่งที่เดินขึ้นกุฏิหลวงตา เรามาหาความถูกความผิดเราไปไล่จี้อยู่เลย ใครขึ้นกุฏิหลวงตาเมื่อเช้านี้เราว่า มาไล่จี้อยู่ตรงนี้ ตรงที่ฉันข้าวนี่ เพื่อจะถามว่าคือพูดง่ายๆคือจะทำให้เขารู้ว่าขึ้นกุฏิหลวงตาทำไมไม่มีคนอยู่นั้นขึ้นไปทำไม แต่เราไม่รอบคอบ นะพอเราไม่รอบคอบเราจะไปเอาความถูกต้องเพียงอย่างเดียว จะไปเอาเหตุเอาผลเพียงเดียว พอเขาฉันข้าวเสร็จปุ๊บเขาหนีเลย เห็นไหม เราก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้บอกได้สอนเขา ในหนทางที่มันถูกต้อง แต่ถ้าเราปล่อยเฉยไป เลือกเอามิตรภาพก่อน ให้เขายอมรับเราให้ได้ให้เขาเป็นมิตรเรา แล้วค่อยบอกค่อยสอนเขา ในหนทางที่มันถูกต้องเห็นไหมอะไรที่มันได้ประโยชน์มากกว่ากัน นะ ธรรมะ หากเรายังปรับความเห็นของเรานี่ยังเป็นกลางไม่ได้ นะมันฟังอะไรไม่ได้นั่น มุมมองของเขาก็ถูก มุมมองของเราก็ถูก นะ มันเป็นกฎตามธรรมชาติอยู่แล้ว ของแข็งกระทบกับของแข็งย่อมเกิดเสียงย่อมแตกย่อมหัก ของแข็งกับของนุ่ม ก็ยังยังมีแรงปะทะอยู่แต่พอรับกันได้ แต่ลองเอาของแข็งฟาดอยู่บนอากาศความว่างดูสิ ฟาดยังไงก็ไม่มีผล เพราะมันมีของกระทบ นะ มันไม่มีของกระทบกัน มีครั้งหนึ่ง ครูบาเอาลูกแก้วที่เขามาถวายแม่ชีเจิ้นน่ะลูกแก้วที่เขาไปยิงกันเล่นน่ะนะ เอาให้โยมคนหนึ่ง เราบอกว่าเอานะเอาไป นะเอาไปให้ลูกเล่นนะว่า เขาก็คิดว่าเราให้ของขลัง มันต้องเป็นของวิเศษแน่เลยเพราะมันเป็นลูกแก้ว แล้วว่ามันวิเศษตรงไหนนะว่าเอาไปให้เด็กเล่นนะว่าที่จริงเรามอบ อุบายทำให้ เราแกะออกลูกแก้ว ในถุงมันจะมีลูกแก้วอยู่สองลูกถุงหนึ่งจะมีลูกแก้วอยู่สองลูก เราก็เลยแกะออกให้มันเหลือถุงละลูก ไว้แล้วก็ให้มีถุงละสองลูกเยอะแยะ นะ เมื่อของสองสิ่งอยู่ด้วยกันย่อมเกิดการกระทบ นั่นคือกฎของธรรมชาติ นะถ้าเอามารวมๆกันหลายอันมันก็กระทบหลายอัน แต่ถ้ามันแยกกันอยู่ มันไม่กระทบ นะ แต่แต่เขาไม่ได้เห็นอย่างที่เราแสดงให้เห็นอย่างนั้น ก็เห็นว่า มันต้องเป็นของวิเศษ <laughs> นะ เราก็บอกเอาไปให้ลูกเล่นลูกแก้วนั้นเอาไปให้ลูกเล่น ไม่ใช่ของวิเศษมันไม่ใช่ของวิเศษเลย นะ อะไรก็จะตีเป็นของวิเศษไปหมด มันเป็นอุบายธรรมชนิดหนึ่งเช่นกัน ของสองอย่าง เมื่ออยู่ด้วยกันย่อมเกิดแรงปะทะเกิดแรงกระทบกัน เป็นธรรมดา นะ เมื่อไรก็ตามเห็นไหม คนนั้นก็ว่ามาคนนี้ก็ว่ากันไปไม่จบไม่ไม่จบ นะ จนกว่าจะตายนั่นแหละจึงจะจบ โยนใส่กันอยู่ ทะเลาะกันอยู่อย่างนั้น ดูมันดีๆนะ คำว่าแพ้เป็นพระนี่ใช้ได้จริงๆ แพ้เป็นพระนี่ใช้ได้จริงๆนะ
ชนะ
คำนี้เนี่ยจบแล้วในตัวมันแพ้เป็นพระ นะ ยอม นะเขาจะว่าอะไรก็ยอม นะ เดี๋ยวเขาเหนื่อยเขาก็เลิกเองของเขา เมื่อก่อนมี อาจารย์ท่านหนึ่งหลวงปู่ท่านหนึ่ง ทุกวันทุกวัน มันจะมีโยมอยู่หน้าวัดจะไม่พอใจท่านเป็นอย่างมาก เหมือนทะเลาะกันนะนะ หลวงปู่ฉันข้าวเสร็จปุ๊บหลวงปู่จะเอาเก้าอี้มาด้วยตัวหนึ่ง นี่ ท่านจะถือเก้าอี้มาด้วยตัวหนึ่งมานั่งอยู่หน้าวัดทุกวัน และโยมคนนั้นจะเดินมาด่าหลวงปู่ทุกวัน เป็นเดือน พอด่าเสร็จปุ๊บ นะไอ้คนด่ามันเหนื่อยมันก็กลับหลวงปู่ก็กลับ นั่งฟังมันอยู่อย่างนั้น ท่านก็สูบบุหรี่นั่งฟัง โยมด่า วันหลังเสร็จปุ๊บท่านก็ทำอยู่งั้นทุกวันเป็นเดือน นะทุกวันเลย มีวันหนึ่งมันไม่มาโยม โยมเขาไม่มา หลวงปู่อุตส่าห์ก็ลากเก้าอี้ไปนั่งรอมันไม่มา หลวงปู่ไปหาถึงบ้านเลย ทำไมท่านฟังได้ แปลกดีเนาะ ทำไมท่านฟังเขาด่าได้ อันนี้นี่ แค่ไปอ่านคอมเมนต์นี่ก็ <laughs> บางคนนี่ทักมาหาเรา ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้เยอะแยะมากมายผมควรวางใจยังไง ผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมรู้สึกโกรธมากผมรู้สึกโมโหมาก ผมต้องทำยังไงดี แล้วก็บอกง่ายๆอย่าไปอ่าน ก็ในเมื่อไม่อ่านมันก็เฉยเป็นปกติอยู่พอไปอ่านปุ๊บก็เอาแล้ว เหมือนโยมแม่นั่นแหละ พูดไปพูดมาก็จะนินทาแม่ตัวเองอีก โยมแม่ไม่ไหวแล้วอ่าน โยมแม่โยมแม่โมโห โยมแม่ต้องทำอะไรสักอย่างต้องตอบโต้ ประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ทักมาหาเราประมาณนี้เราก็บอกว่าก็อย่าไปอ่านสิ หรือถ้าอดอ่านไม่ได้ก็ลบ เฟซบุ๊ก ทิ้ง นะ ไปลบทิ้งก็ไปโหลดมาใหม่อีก ลำบากกว่าเดิมอีกเนาะ ในเมื่อเขาเรียกว่า พลังหรือกำลังพละของเราเนี่ย อินทรีย์ของเรายังไม่บริบูรณ์ยังไม่แข็งพอ นะตาเรายังไม่แข็ง หูเรายังไม่แข็ง จมูกเรายังไม่แข็งลิ้นเรายังไม่แข็ง ผัสสะเรายังไม่แข็งความอดทนเรายังไม่แข็ง นะความเพียรเรายังไม่แข็งความกล้าเรายังไม่แข็ง ยังมีไม่มากพอ ก็อย่าให้มันกระทบ นะเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนพระอานนท์ เรื่อง การปฏิบัติต่อสตรีควรทำอย่างไร นะพระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรต่อสตรี นะ ถ้าเขามาเข้าใกล้เรา นะ เธออย่าดูเลยอานนท์ เอ้าถ้ามันจำเป็นต้องดูเหรอต้องทำยังไงเธออย่าคุยเลยอานนท์ เอ้าแล้วถ้าเขาถามล่ะ ทำไงถ้าจำเป็นต้องคุยต้องบอก นะเธออย่าคุยมากอานนท์ ถ้าจำเป็นต้องคุยมากเธออย่าอยู่ กันสองต่อสองอย่าอยู่ในที่ลับ เราพูดง่ายๆคือท่านอย่ากันทุกอย่าง นะ กันทุกอย่าง เห็นไหม พูดง่ายๆคือต้องมีสติกำหนดรู้ พวกนี้เหมือนกันหากเรายังไม่แก่งพอ ตาเรายังเห็นเฉยๆไม่ได้ แต่เรายังไม่มีหลักของใจก็อย่าไปดู อย่าเข้าไปชนกับมัน นะสำรวมระวังไว้ก่อนฝึกฝึกกำลังของสติจนมีหลักมีเกณฑ์ก่อน ทีนี้การดูก็ไม่มีผล นะการอ่านการรับรู้การกระทบจะไม่มีผลอะไรทั้งนั้น จะเข้าถึงคำว่าสักแต่ว่าได้ยินได้ฟังได้เห็นได้สัมผัสได้ลิ้มรส แค่นั้นเอง นะ ทำไมพระวินัยถึงมีเยอะแยะ ก็เพราะสิ่งนี้แหละ เพื่อฝึกตัวนี้ให้มันเกิดความตั้งมั่นขึ้นมาฝึกสมาธิมันเกิดความตั้งมั่นขึ้นมา การรักษาจริงๆคือรักษาตัวเอง การแก้จริงๆคือไม่ต้องแก้ คือแก้ไขตัวเอง การสำรวมจริงๆคือสำรวมใจเราสำรวมตัวเราเอง นะ สำรวมใจเรานี่แหละไม่ให้ออกไปกับอารมณ์ พอไปผัสสะกระทบปุ๊บเกิดความพอใจไม่พอใจปุ๊บก็ไหลไปกับอารมณ์นั้น เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ตอนไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้นึกไม่ได้คิดไม่เป็นอะไร พอคิดถึงสิ่งนี้ปุ๊บ เกิดอารมณ์ขึ้นมาปุ๊บ จิตที่ไม่ตั้งมั่นก็ไหลไปกับอารมณ์กลายเป็นอารมณ์เลย นะ กว่าจะดับมันได้กว่าจะตัดเข้าลมได้ เพราะอะไรเพราะเผลอให้มันออกไปไง นะพูดง่ายๆคือกระโดดลงจากเรือแล้ว นะ กระโดดลงจากเรือกูจะปีนขึ้นเรือมาได้ นะไอ้กระโดดลงนี่มันง่ายนะ การปีนขึ้นมาอยู่ที่เรือนี่มันยากนะ นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นทางที่ดีคืออย่ากระโดดลงไป ที่ครูบาบอกว่าในเมื่อไม่หยิบ ก็ไม่จำเป็นต้องวาง อานาปานสติเนี่ยฝึกเพื่อให้เราตั้งมั่น การฝึกอานาปานสตินี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด นะ กรรมฐานอื่นก็ดี นะไม่ใช่ไม่ดีกรรมฐานอื่นดีหมดเลย นะจะมีกี่กรรมฐาน นะ ไม่ว่าจะเป็นคำบริกรรม เป็นยุบหนอพองหนอ นะเป็นกสิณ เป็นหลักนั่นหลักนี่เป็นการเคลื่อนไหว เป็นอะไรก็ตาม นะ ดีหมดเพราะเป็นการเจริญสติการสวดมนต์ก็ดี นะเพราะเป็นการเจริญสติ นะ แต่กรรมฐานเดียวที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ คืออานาปานสติคือลมหายใจเท่านั้น กรรมฐานอื่นก็ดี นะ แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้รับรองไว้ กรรมฐานเดียวที่พระพุทธองค์รับรองคืออานาปานสติ ทำไมครูบาถึงให้ความสำคัญกับอานาปานสติเป็นอย่างมาก นะ พูดถึงที่สุดของมันเลย พระพุทธเจ้าท่านตายไปกับลมหายใจ ในวันที่ท่านดับขันธ์ปรินิพพาน นะ พระอนุรุทธะตามรู้ตามดูจิตของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเข้าฌานตั้งแต่ฌานต้นจนถึงที่สุดของฌาน พูดง่ายๆคือทำสมาธิตั้งแต่เบื้องต้นพื้นฐาน ยันถึงที่สุดของสมาธิ แล้วก็ไล่ลงมา ไล่ขึ้น